เนาะ
มีแล้วหลายใบด้วย
แสดงว่าถ้าเกิดจะมีเรือนหอคือมาซื้อที่นี่ได้ถูกไหม
อ่
อ่าก็ก็ได
ไม่ไม่ภาพรวมไปถึงภา
า
้ก็ได้
พรวมภาพรวมคนอื่นด้วยไง
สำหรับใครที่กำลังจะเป็น
ใช่มัน
เออ
เป็นฝั่งเป็นฝานะคะ ก็สามารถเข้ามาช็อปกันได้นะคะที่มูจิ
ใครที่กำลังแต่งบงแต่งบ้านอะไรอย่างนี้
ใช่ตกแต่งบ้าน ค่ะ
แล้วเวลามามาด้วยกันบ่อยไหมคะ
เออ มาด้วยกันบ่อยครับผม อืม
เข้าทุกครั้งเลย
อืม
เพราะว่าสาขาเนี้ยน่าจะต้องได้มาหลายรอบมันกว้างมาก
ใช่ใช่ใช่อยู่ใจกลางเมืองเลยด้วย
อ่า อ่า อ่ะเขาของดีเยอะเนาะว่างั้นแบบพุ่งเข้ามาได้เจอของดีเต็มไปหมด
ใช่ครับผม เรียนเชิญครับผมที่ Muji Concept Store One Bangkok ครับผม
สาขา
วันนี้ช็อปได้แล้ววันแรก
วันนี้วันแรกเลยห้าโมงครึ่งจะเป็น Soft Opening แล้วพรุ่งนี้จะเป็นงาน Grand Opening ของเขาครับผม
เปิด
อ่ะนี่คืออีเวนต์คู่ครั้งแรก
ในรอบกี่เดือน
ในรอบรู้จักกันมาเลย
ในในเราที่รู้จักกันมารู้จักครั้งแรกเลย
รู้จักกันมาด้วยเหรอ
นี่เป็นครั้งแรกใน
ที่สัมภาษณ์คู่
ในความสัมพันธ์ของเรา
อ่าฮะ
ที่
เอาละรอเอาละรอ
ได้มายืนได้มายืนสัมภาษณ์ด้วยกันเป็นครั้งแรก
อ่า
อืม
เป็นยังไงบ้างคะมาถึง
คนคนเพิ่งรู้ว่าเรารับงาน
เออ
คนเพิ่งรู้ว่าเราคบกันด้วยหรือเปล่า
โอ้ยไม่สิ
อ๋อ
อืมครับผม
ก็คืออ่ะ
ก็สนุกดีค่ะสนุกดีไม่เหงาดี
ไม่เอา
ครั้งแรกครั้งแรกเป็น feel ยังไงบ้างคะสองคน
ความความสัมพันธ์เรา
อีเวนต์คู่ครั้งแรกเลย
feel แบบนักรบเนาะ
นักรบ
อืมนักรบคือ
ตีกันทุกสิบนาที
อ๋ออ๋อไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกันเหรอ
คนละ
จริงๆจริงๆเตรียมกันมาไงบ้างกับงานคู่ครั้งนี้ต้องต้องแบบ
อ่า มี brief กันไหมมี brief กันไหม
เออถูกจับตามองแน่
ก็ไม่ได้เตรียมอะไรเป็นพิเศษ
เดินหน้าหน่อยเอาเลยเอาเลยเดินหน้าหน่อย
ใช่เตรียมใจมารักกัน
เอ้ย
ๆโอ้ย มารักกันที่นี่เลยเหรอคะ
เราหยอด
ก็อะไรกันทุกที่อะครับ
จริงๆงานคู่ติดต่อมาเยอะไหมทำไมงานนี้เป็นงานแรกที่แบบว่า
อะไรอะ
เมื่อก่อนอะติดต่อมาเยอะอยู่ค่ะ แต่ว่าเราไม่มีคิวที่แบบ match ตรงกันได้เลยอะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ยแบบพร้อมละ ตรงกันสักที
ใช่ช่วงนี้ช่วงนี้ยังไม่มีอะไรถ่ายเนาะ
ใช่ใช่
ก็เลยก็เลยแบบ รับงานได้ครับผม
หลังจากนี้ก็ยินดีรับงานคู่ตลอด
ได้นะ
จริงก็เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็มีอีก
มีแน่เจอแน่
อ๋อเจอแล้ว
สนุกละคราวนี้
การการทำงานด้วยกันมันเป็นยังไงบ้างคะเวลาที่แบบสองคนได้ทำงานด้วยกัน
ต้องออกงานเออต้องออกงานด้วยกัน
สำหรับพี่มันก็สำหรับพี่นะอันนี้สำหรับพี่นะก็รู้สึกมันมันสบายใจอ่ะ เราเราอุ่นใจเพราะเหมือนกับว่าเรามี buddy ที่แบบเราไปทำงานด้วยแล้วเรารู้ว่าคนเนี้ยจะจะคอย
จะคอยเป็น
support ซึ่งกันและกันแล้วก็ ตีตีตีกันบ้างตามโอกาส
อ่า
เป็นพลังบวกเชิงลบ ที่ช่วยกัน
<laughs> พลังบวกแบบบวก
บวกแบบตีมัน
แล้วโบล่ะคะเป็นไงบ้างเวลาทำงานกับอเล็ก
ก็สบายค่ะ พี่เล็กเขาเป็นคนสมองดีมากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยเรื่องสคงสคริปต์เราก็
สบายใจ
ปล่อยจอย ถ้าเราลืมตรงไหนเขาก็จะแบบปุ๊บให้เราได้เลย
อืม
อ่า
แต่ถ้าเราคนเดียวอ่ะอาจจะกลัวว่าแบบพูดครบไหมนะหรือว่าอะไรยังไงนี้ก็จะมีเขาคอย support ให้
เขินกันไหมเอ้ยขอบคุณละเขินกันไหมเวลาออกงานคู่แบบก็หลายๆคนจ้องอะไรแบบเนี้ย
กราบ เขิน
คือจริงๆก็เขินเมื่อกี้ตอนขึ้นเวทีตอนแรกอ่ะพี่ก็ลืมตัวนึกว่าเอามาออกอีเวนต์เฉยๆแล้วก็เอ๊ะ อุ้ย เฮ้ยเบบีเนี่ยจริง่
ใช แบบเอ้ยงานคู่เอ้ยเอ้ยงานแรกนี่หว่าเราก็พูดออกมา
เออ
แล้วก็ตอนสัมภาษณ์ก็มีแบบเผลอหลุดแบบ พี่เล็กอะเรียกสรรพนามอีกอันนึงไม่เรียกน้องโบอะ
เรียกสรรพนามเออก็ไม่ เออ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  โอเค
น่ารัก
ใช
ก็จีบกัน่ให้พวกเราดู
ใช่
บนเวที
บ้านั่นธรรมชาติไม่เรียกว่าจีบกัน
ใช่ปกติเราก็เป็นอย่างนี้
ปกติก็เป็นงี้
แสดงว่าแสดงว่าหวานตลอดถูกไหม
ปกติ ทำตัวไม่ถูกเลยค่ะแบบ
เออจริงๆตอนนี้ทำตัวไม่ถูกอ่ะแปลกๆอ่ะ
จริงๆ จริงๆพอเป็นงานคู่มันมีเงื่อนไขอะไรพิเศษไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่มีฮะนี่ก็เหมือนมาออกอีเวนต์ปกติอืม
หรือว่าแบบ
เน้นติดต่อมาก่อน
เกลียดเกลียดเหรอ เออลองดูลองทักมาดู
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
อ่า
อยู่ด้วยกันตลกดี
ไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรใช่ไหมว่าแบบถ้าเป็นงานคู่แบบนี้เราจะไม่เอาแบบนี้เราไม่ไปอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ทุกอย่างมันก็ต้องดูความเหมาะสมแหละแต่ว่าส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้เราพวกเราไม่ได้เรื่องเยอะอะฮะเราก็
ไม่นะใช่
เราก็ยินดีจะออกงานด้วยกันอยู่แล้วเพราะว่า ก็ทำงานด้วยกันก็สนุกดี
สนุกดีค่ะก็เอาไว้ให้พวกพี่มาอมยิ้มเบะปากกันเล่นๆดีกว่า
อืม
มีไปปากเลย
จริงๆเยอะด้วยมีมีเยอะด้วยเมื่อกี้
อ่า
มีเหรอเห็นเหรอเห็นเหรอ
แบบ เนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยแบบ
เรทน่ารักไหมงานคู่
น่ารักค่ะราคาเข้าใจได้
น่ารัก
อ่า
ตามแล้วก็ทำเกินงานด้วย
อ่า
ได้
เมื่อกี้เขามีสคริปต์ให้เราพูดเราก็พูดไปเรื่อยแล้วนะ แล้วก็ค่อยวกกลับมาตรงประเด็นอีกที
ได้
อ๋
นึง
อืม
อ
แบ่งกันจำไหมคะหรือว่าแบบ ต้อง
ก็ช่วยๆกัน แต่ส่วนใหญ่พี่เล็กช่วยหนูเยอะมาก
เรามีนัดกันแล้วว่าเธอต้องช่วยกันเสริมนะในส่วนนี้
มันมันงานคู่อ่ะมันก็ต้องช่วยกันอ่ะ
อืม ใช่แล้วก็ใช้คำว่าพวกเราเก่งกันอยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นเอ่องานที่จะจ้างเราต่อไปก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับผม
อ่า โอเคไม่แผ่วเลยโอเค
ก็เป็นคู่รักที่เก่งมากๆใช่ไหม
ใช่เป็นเออหนูใช้คำนี้ก็ได้นะเป็นคู่รักที่เก่งมากๆทำงานเก่งทั้งคู่
พี่หนูไม่อยากเป็นแบบพี่แล้วหนูอายคน
อายคน อายคนว่ะ
อายคนแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะเข้านะอ่ะ
อ่ะเพื่อนเพื่อนสีเราอ่ะเขาแต่งเขาคุกเข่าขอกันแต่งงานแล้วนะเจมส์
เจม
อืมครับผม
จีอ่ะ คู่เรายังไงคะต่อไปคู่ต่อไปเลยไหม
ลุ้นได้ไหมลุ้นได้ไหม
เฮ้ยอย่าเพิ่งคุกเข่าตอนนี้อย่าเพิ่งคุกเข่าตอนนี้
บอกก่อนนะสกิดก่อนนะ
มองหน้าทำไม
อย่าพึ่ง
ไม่รีบไม่รีบ
อย่าพึ่งแทงเข่า
อย่าเพิ่งแทงเข่าไม่เอาค่ะไม่เอาค่อยว่ากันค่อยว่ากัน
เนี่ยยังไม่คุกเข่าช่วงนี้ช่วงนี้แทงเข่าเน้นแทงเข่า
แทงเข่าใช่เพราะว่าความสัมพันธ์แบบนักรบ
อ๋อ อ๋อตี
นักรบ
เน้นตบตี
กันอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วถ้าเกิดว่าถ้าเกิดศึกมันสงบแล้วก็จะคือจะมีการรักกันเกิดขึ้นใช่ไหมคะ
มันก็
ก็ขอแสดงความยินดีกับเจมส์จิกับโฟมด้วยที่ จริงๆคือยินดีมากเห็นแล้วกรี๊ดเลยเพราะว่าเราพวกเราไม่รู้
อ๋อแต่ดีจริงดีจริง
อ่า
เออเออเออ
พวกเราไม่รู้ว่าเขาจะมีการแบบคุกเข่ากันเกิดขึ้น
คือหนูอะเคยถามพี่เจว่าเมื่อไหร่เขาบอกว่าก็ใกล้แล้วแหละใกล้เราก็นึกว่าแบบอีกสองปีใกล้ของเขาอะไรอีกปีนึงแล้วแบบอุ้ยคุกเข่ามาแล้ว
อืม
เราก็ไปแซวพี่โฟแบบว้ายร้องไห้เลยอะไรอย่างเงี้ย
จริง ถนัดซ้ายด้วยช่วงนี้โฟมอ่ะ
เออ ยกบ่อยๆยก
เออ
ใช่
บ่อยๆเออ
เฮ้ยอะไร
อะไรโบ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 ถนัดไหม
ไม่มาทำท่าพี่โฟ
อ๋อ
ถนัดซ้ายไหมช่วงนี้แบบอยากถนัดซ้ายไหม
ยกบ่อยๆไหมโบ
ถนัดมาตลอด
เอ้ย
ก็มีบ้างแบบแต่มันยกค่อนค่อนข้างยกยากนิดนึงมันไม่มีอะไรรั้งแบบให้
อ่า
โอ้ยมันต้องมีแล้วแหละ
แบบดึง เออ
นั่นแหละทั้งนั้นอ่ะ
ไม่ไม่รีบหนูว่าเหรอ
ไอ้ต้องบอกใครอ่ะ <laughs> ไม่ดี
อย่าเพิ่งนะ
เออ
อืม
อันนี้ขอ อันนี้ก็ขอร้องไว้ใช่ไหมโบ
ไม่รู้อ่ะทำตัวไม่ถูกแล้วเนี่ยเขิน
เออ
แล้วอเล็กอะคะ
พี่เรียกว่าไงดีคะแบบนี้ร้อนๆไหมคะ
บ้าตาย
ร้อนไหมร้อนไหม
เราก็มีคิดไว้แล้วแหละครับผมแต่ว่าก็
เปลี่ยนเรื่อง คิดอะไร
นี่ไงในกระเป๋า
อะไร
อะไรที่อะไร
ไม่เราเราเป็นคนวางวาง
เสียวซอฟอ๋อได้ค่ะ
วางแผนอยู่แล้วแล้วก็วางแผนอยู่แล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่ช่วงนี้
คิดอะไร อ๋อใช่ค่ะ
อืม อ่ะ
ฮะ
อ๋อ
หนูขอขึ้นเลขสามก่อนแล้วค่อยว่ากันเนาะ
ลูกอีกกี่ปีคะ
อย่าไปบอกสิเดี๋ยวคนเขาก็มาคุยอืม
แล้วเขาก็ไม่นับแล้วนะเออ
ตอนนี้เท่าไหร่ยี่สิบสองป่ะ
โอ้ยโอ้โห
ยี่สิบสองนาที
ยังก็ก็ก็มีคิดคิดไว้ครับผม
ไม่ว่า
เออ
แต่ว่าก็ก็ยังไม่ใช่ช่วงนี้
จริงๆเราปรึกษาเรื่องนี้กันทั้งคู่เลย
ก็มีคุยบ้างอยู่แล้วเนาะ
หนูชอบคุยเรื่องอนาคตค่ะมันสนุก
เออ
ใช่อืมเรียกว่าเรียกว่าคนที่คบกันแล้วแบบเราจริงจังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มันก็ต้องมีคุยเรื่องพวกนี้อยู่แล้วทำไม
ดี อืม
เอ้ย
ทำไม
แล้วแล้วคุยกัน
รู้สึกชนะจังเลยอ่ะ
ชนะอะไร
อ่า โบเป็นไงคะผู้ชายเขามาคุยเรื่องอนาคตกับเราในฐานะผู้หญิงเอง
เวลาถามโบทำไมเขามีจริตจักร้าน แบบน้ำเสียงอะสำเนียงอะ
เอาเพราะเขาเป็นคนแบบนี้ไง
ไม่ก็หนูว่าโอเคอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคนชอบคุยเรื่องอนาคตอยู่แล้วเนาะว่า
อ่า
อ่ะเวนี้จะตรงกันไหมถ้ามันไม่ตรงกันก็
หาตรงกลาง
หาตรงกลางให้เจอถ้าไม่เจอก็
ก็เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอ
เปลี่ยนเรื่องก็เปลี่ยนเรื่อง
เออ
<laughs> ค่อยว่ากันอะไรเงี้ยอืม
แล้ว
หนูก็นั่นแหละค่ะ ก็ดีน่ารักดี
โบชอบ moment โรแมนติกไหมคะ
ชอบอยู่แล้ว
อ่า
ถ้าถ้า
ชอบ
เขาเขามีให้บ่อยไหมคะ
บ่อย
บอย
อ่าฮะ
ชอบ
ชอบ
แล้วแล้วมี moment แล้วถ้าเกิดจะต้องมีการแบบคุกเข่าอะไรเงี้ยมองมาหรือยังว่าจะไปคุกเข่าที่ไหน
ช่วงนี้ถ้าคุกเข่าน่าจะยากนิดนึงค่ะเพราะว่าปวดเข่า เขาก็เลยยังเว้นเว้นไว้อยู่ต้องรักษาตัวนิดนึง
ใช่ช่วงนี้เล่นฟิตเนสก็ชอบเล่นขาครับผมเล่นขาสคง squat อะไรให้ขามันแข็งแรง
เตรียมตัวไว้อย่างเงี้ยเหรอ เตรียมตัวไว้ถูกไหม
ฮะ ไม่ใช่เพราะว่าอนาคตอยากอยากตอนตอนแก่ตัวไปอยากเดินได้อยากเดินแบบแข็งแรงว่องไว
เอาจะรอด
ขอจริงจังหน่อย
เออ
ก็เอาบอกไปคนก็ไม่เซอร์ไพรส์สิ
อ่า
อ๋ออ่าใช่ใช่ใช่เออฉลาดฉลาดจีเนียสมาก
เพราะว่ากับกับเจมส์เจมส์เขาพูดแบบประมาณนี้แหละว่าแบบยังยังไม่ใช่ตอนนี้หรอกอะไรประมาณนี้
แต่ก็ปุบปับเลย
สักพักปุ๊บเลย
ปุ๊บปั๊บเลย
แฮ่
แต่คำที่พี่เจมส์พูดน่ารักนะบอกขอโทษนะที่ช้า
เออ ทำไมรออ่า
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่รอ
เออ อันนี้ spoil เขาปะเนี่ยแบบว่า
อ่ะพี่เดชพี่เดชต้องมีการคิดบทไหมคะตรงนี้
เออคิดบท
ไม่ต้องไม่ต้อง
ขอโทษนะ
ไม่ต้องไม่
ไม่ขอโทษนะ
ต้องขอโทษอะไรดี
ต้อง
โทษอะไรดี
ต้องขอโทษอะไรดี
พี่ปวดเข่า
พี่บทสองพี่ไม่พี่ไม่
พี่ไม่คุกได้ไหม
พี่นอนให้ได้ไหม
เดี๋ยว ผมขาแข็งแรงดีทุกอย่าง
อ่า
แก้ข่าวก่อนแต่ว่า
แซวแซวแซวเล่นแซวเล่น
ร่างกายผมแข็งแรงดีทุกอย่างนะครับผม
ใช่ แค่ยังไม่ใช่ตอนนี้แค่ยังไม่ใช่ตอนนี้
เอออย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบไม่อยากไม่อยากเร่งรัด
ก็คือรอเลขสามรอโบเลขสามเนาะ
อ๋อ
ก็รอให้อะไรอะไรมันเอ่อเข้าที่เข้าทาง
พอเหมาะพอเจาะถูกต้องตามกาลเวลา
อืม อืม
แต่จริงๆเขา
มันก็เป็นจริงๆการแต่งงานมันก็เป็นแค่ part หนึ่งแหละ
อืม
จริงๆมันมันก็ยังไม่มีอะไรที่เขาเรียกว่า อันนี้คิดแบบคิดแบบเผื่ออนาคตเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วมันการแต่งงานมันก็คือ
ใช่ใช่
part มันก็คือมันก็คือแค่เหมือน
ไม่ไม่เราไม่ใช่อะไรนี่พูดกันเหมือนจะแต่งงานกันเลย
เออใช่
เหมือนแบบคุกเข่าขอกันแล้ว
ใช่ใช่
เหมือนอนาคตจะ ลงเอยด้วยกันเลยแต่เราก็ไม่รู้ว่าใช่ไหมสุดท้ายยังไง
ใช่ ใช่ ใช่ถ้าเกิดว่าอยากให้มีแบบงานเหล่านั้นเกิดขึ้นก็ลองลองติดต่องานมาก่อนเผื่อจะได้แบบ งานจะได้ยิ่งใหญ่ขึ้น
อ๋อ
ขายงานเออ
อีเวนต์อีเวนต์ อีเวนต์ feel งานแต่งอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
คือให้ได้ซ้อมก่อนถูกไหม
เออดีดี
ให้ได้ซ้อมก่อนให้ติดต่อมาก่อนแล้วก็ให้ได้ซ้อมก่อน
เลิศเลิศ
<laughs> ครับ
อยากจะทำแบบนี้มากเลย
คืออะไรคืออะไรคะ
เอสโอเอสช่วยด้วย
ขอช่วยด้วยช่วยด้วย
พูดถึงล่าสุดไปทำบุญมาด้วยกันทำบุญร่วมชาติงานกฐิน
กระถินกระถิน
กระถิ่นเหรอ
ม่วนจอยม
ม่วนจอย
ของโบอะไปบ่อยแล้วก็จะเป็น
าก
feel แบบเต้นเอ่อหน้าหน้าห้านบ่อยอะไรเงี้ยเออก็เลยเป็นการเปิด
หน้าห้าน
เอ่อ
โลก
เปิดโลกเหรอ
โลกใหม่ให้พี่เล็ก
อ่าใช่ คือเล็กไม่เคยไปงานคือเคยไปงานกฐินเคยไปงานบวชแต่ไม่เคยไปแบบ feel นั้นที่เขามีแบบรถแห่อะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็แล้วก็ไม่เคยไป feel ที่แบบเอ้ยไปเขาไปเต้นหน้ารถแห่กันเนี้ยแต่โบเคยไปบ่อยแต่ครั้งเนี้ยโบก็พาไปเปิดโลกก็
ใช่
ก็มันดี
เสื้อ
เขาก็
เออ
เปียก
เต้นไม่หยุดเลยนะเขาก็
เล่นยับเลย
เสื้อเปียกโชกนี่เต้นไม่หยุดจริงๆ
เปียก
อืมบางทีแบบ
หัวจะระเบิดหน้าแดงร้อนแต่ก็แบบฉันได้เป็นนางฟ้ากับเพื่อน
อ๋อ
ที่อ๋อที่เต้นขนาดนั้นอยากเป็นนางฟ้า
ขึ้นสวรรค์พุ่งเลย
ไม่เขาบอกว่าเต้นเขาบอกว่าเต้นหน้าเต้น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 หน้ารถแห่จะ
เต้นเต้น เป็นนางฟ้า
ได้เป็นนางฟ้า หนูน่าจะเป็นคนแรกที่บินขึ้นไปเลย
แน่นอนไม่มีใครเต้นแรงเท่าเขาอีกแล้วในงาน
แต่พี่เล็กก็ไม่เบานะคะก็ยกร่วงเหมือนกันนะคะ
ก็สนุกมันสนุกเพลงมันสนุกอ่ะเพลงมันสนุกก็เราเราก็แบบด้วยความที่เราไม่เคยเจอบรรยากาศนี้ด้วยเราก็แบบช่วงหลังมาพอพอ
อ่า อ่าฮะ
พออายุอายุเท่าเนี้ยเลยรู้สึกว่า เวลามันมีอะไรใหม่ๆที่ที่แบบเราไม่เคยทำแล้วคนมีมีคนเสนอมาให้เราทำหรือว่ามีแบบคนชวนเราไปทำเราแบบช่วงนี้มักจะเอาหมด
อ่า
สนุก
อืมสนุก
แสดงว่าถ้าโบชวนอีกก็คือจะไปใช่ไหมคะ
สเต็ป
ไปไปเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ก็ไป
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจะไปอีกรอบหนึ่งแล้วค่ะ
อืม
ไปทางภาคเหนือเชียงใหม่
แต่ว่าทีมงานก็อาจจะเป็นรถแห่เนาะทีมงานรถแห่ไหม
เลิศเลิศ
รถแห่อีกเหรอ
ไม่แต่ฮะ
รถแห่อีกแล้วเหรอ
เออ มีมีเหมือนกัน
ฝอนฝอนนี่ฝอน
อันนี้อาจจะเป็นแบบอ่า feel เชียงใหม่หน่อยแบบอ่าต่อต่อ
สอนยอ
อ๋อ
ต่ออะไรอย่างนั้นเบาๆหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่รู้เหรอ
ใช่แต่เขาบอกเขาจะมีนางรำมีอะไรด้วย
อ่าโอเค
ก็จะเป็นนางฟ้าอีกเหมือนเดิม
หนูจะเป็นนางไฟทุกงาน
นั่นก็นางฟ้านี่ก็นางฟ้า
นี่ก็นางฟ้านี่ก็
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละเรื่อง
โอ๊ย
step step ที่เห็นพี่เล็กโดนบังคับไหมคะ
กลัวน่ากลัวน่ากลัวนะเนี่ยอย่างเงี้ยเลย
อ่ะ
step ที่เห็นนะโดนบังคับไหมคะหรือว่า
ไม่ได้บังคับไม่ได้บังคับไม่ได้บังคับครับ
เขาชวนโบเต้นด้วยพี่เล็กเต้นท่านี้สิ
อ๋อเหรอ
shuffle สิอะไร
อ๋
อ่
อย่างเงี้ย
อ
า
แต่จริงๆแล้ว concept หรือว่าเอ่อสไตล์การเต้นหน้าฮ้านมันต้องเป็นฟรีสไตล์
อ่าฮะ
มันต้องไม่เป็น pattern pattern มันต้องแบบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเลย
ซึ่งเราจะทำให้ดูตอนนี้เลย
อ่ะ
แต่
สัมภาษณ์นานเนาะ
แปะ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 
สัมภาษณ์นานมากเลยไม่มีงานต่อกันเนาะ
เยอะนางเด้อเยอะนางเด้อ
สนุกสนุก
เรียกว่า
ซึ่งพี่เล็กก็ม่วนจอยเนาะม่วนจอยไม่ขัดไม่ขัดโบเลยว่าจะอะไรยังไงตามใจตลอด
สนุกครับผม
ขัดก็ไม่ได้หนูก็ไปสุดอยู่ดี
ไม่เลยก็
เออ
มันก็มันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรอะเราเราไม่มีความจำเป็นต้องขัด
ไม่แล้วพี่เล็กก็ถามว่า ในวัดเราเต้นได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เออใช่
บอกว่าก็นี่แหละ มันเป็นโอกาสดีใครเขาจะมาเต้นแบบนี้ในวัดกัน
เออ เออ
งานนี้แหละใส่เต็มเลยพี่อย่างเงี้ย
แจ้งเกิดนะ
แสดงว่าเราก็กลัวว่าจะจะเยอะไปใช่ไหม
เราคือเราเราไม่เราไม่เคยเราไม่เคยเห็นแบบนี้อืมก็ก็รู้เอ๊ะในวัดมันไม่ต้องสำรวมหรออะไรเงี้ยแต่มันก็เป็นวัฒนธรรมของของของการ แห่รถแบบนี้ก็ก็สนุกดีครับผม
ซึ่งเราก็ดูแล้วว่าโบน่ารักมากถูกไหมที่ม่วนๆแบบเซิงๆลำๆ
ใช่เรา น่าน่ารักจริงวันนั้นน่ารักจริงเพราะว่าเพราะว่า ในงานกฐินมันมีจะมีแขกคนอื่นด้วยเนาะแล้วเขาก็เป็นเป็นดารานำอ่ะ
อ๋อ
เป็นดาราดารานำหญิงอ่ะ
นำทางด้วย เพราะว่าขบวนไม่ยอมเดินสักที
อ่านำขบวนเหรอ
เต้นหน้าสามถอยหลังห้า
ดารานำเต้นไปเลย
มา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 
อย่างเงี้ย โอ้มาได้แล้วมาได้แล้ว
พระพระหิว
พระจะไม่ได้ฉันแล้ว
พระหิว เออ
โอ้ยโอเค
เรียกว่าเวลาโบมีงานที่ไหนก็จะชวนพี่อเล็กไปทำบุญด้วยตลอด
อยากให้ไปอะค่ะเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่โอเคแล้วก็ได้บุญด้วยแล้วก็สนุกด้วยแล้วก็ burn ด้วยประมาณหนึ่งออกกำลัง กายไปด้วย
burn burn ออกกำลัง cardio cardio
เปิดโลกพี่อเล็กในการแดน
ใช่ค่ะ
ใช่
แต่ก็เหมือนบุญทำบุญร่วมชาติด้วยเนาะเกี่ยวไหม
เอ๊ะเขายัง
ก็ดีก็ดีถือว่าจะได้เป็นคู่บุญ
ทำบุญ ด้วยกันอะไรแบบนี้เสริมความรักก็ว่า
อ่า
ลองเปลี่ยนจากคู่เวรคู่กรรมเป็นคู่บุญบ้าง
ไป
อ่า ไปงั้นไปเออ
เป็นเวรเป็นกรรมด้วยกันมาเยอะละ
อ่า
รักกันรักกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอ
อะไร
เอออ่ะก่อนนะ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ขอขอขอเดี๋ยวขอขอย้อนกลับไปที่เรื่องเรื่องเจมส์นิดนึงมีการคุยกันหลังจากนั้นบ้างไหมคะว่าแบบเป็นยังไงบ้างหลังจากที่การเตรียมงานของเจมส์เอง
คุยกันแต่มีการนัดคุยกันไหม
อ๋อเจมเจมก็มาล็อกคิวมาล็อกคิวว่าเตรียมตัวให้เตรียมตัวไปงานอะไรอย่างนี้อืม
ใช่ แต่ยังไม่รู้ธีมรู้อะไรเนาะรู้แค่
ใช่ใช่
จะจะเริ่มละ
ใช่
ตัดชุดแล้ว
ยัง
ยัง
อืมก็มาล็อกคิวมาล็อกคิวคร่าวๆไว้เนาะ
ยังไม่รู้ ใช่ค่ะมาถามว่าว่างไหมแค่นั้น
อืมก็เตรียมตัวแหละยังไงก็ก็รอติดตามจากเจมและโฟม
ครับ
กันนะครับผม
อีกเรื่องหนึ่งไม่เอาเหรอ
อีกเรื่องหนึ่งโบเรื่อง
เรื่อง feedback ตอนจบของที่เราเห็นล็อบเตอร์เรื่องแบบ
การแต่ง makeup
การแต่งหน้า makeup ตอนแก่
เป็นแก่
เออบางคนก็มีมีคอมเมนต์ว่ามันไม่สมจริงอะมันแก่แบบอะไรแบบนี้ค่ะเราได้เห็นบ้างไหมคอมเมนต์
แก่
เห็นเห็นหมดเลยนี่ยังนั่งหัวเราะเลยตอนดูยังนั่งหัวเราะเลย
เอารอ
เราคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องเนี้ย
ก็ feel วันไหลพระประแดงดีค่ะ
อ่า
ถือว่าเป็นเรื่องปกติเพราะว่ามันคือการแต่ง makeup เนาะด้วยแสงด้วยอะไรด้วยนะตอนนั้นอ่ะมันก็เหมือนแหละ
อ่า
มันเป็นมันคือการแสดงอะค่ะถ้าจะให้เหมือนจริงน่าจะต้องแบบใช้ตัวเอ่อแสดงที่เป็นผู้ใหญ่จริงๆเนาะอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือเราอยากจะให้คง character ที่แบบเป็นเราให้หมดอะไรเงี้ยค่ะก็เลยจะออกมาเป็นแบบนั้นหนูว่ามันก็น่ารักดีเพราะว่าตำแหน่งอยู่ไม่นานตำนานอยู่ตลอดไป
เออ
อะไรแบบใหม่
เขาบอก
ใช่เห็นไหมทุกคนก็พูดถึงอ่ะวันไหลพระประแดงบ้างอ่ะบ๊วยเค็มบ้าง
บัวเข็มบัว
หรือว่าอะไรนะ มีมีเยอะเลยสนุกดีหนูไปอ่านแล้วก็เออ อย่างน้อยก็มีคนคิดเหมือนเรา
อ๋อ ตอนแสดงว่าตอนแต่งเราก็รู้สึกว่าแบบมันได้แล้วใช่ไหมก็คือต้องแก่แบบนี้แหละต้องแบบนี้แหละถูกไหมคะ
ก็ประมาณนี้นะถ้าหนูแก่ก็คงไม่ไม่เหี่ยวไปมากกว่านี้แล้วเพราะว่าสวย
อ๋อ
อ่า
ประเด็นคืออยู่ตรงนี้
ใช่เราต้องเราจะแก่ทั้งทีก็เป็น feel นั้นแหละแล้วล่ะหนูอยากพวกเราอยากจะเป็นตำนานนะคะ
อ่า
ใช่
พี่เล็กพี่เล็กโอเคเนาะ
โอเค
ได้นะ
โอเคเนาะ
ไหม
นั่งดูด้วยกัน
โอเคสวยนั่งอยู่ด้วยกันอืม
สวย
ไหลโยกไปด้วยกัน
เอาหมายความว่าตอนจบก็คือนั่งดูด้วยกันอยู่
นั่งดูด้วยกันอยู่อะค่ะ
อ่า
feel ติดหิมะบ้าง feel นั่นแหละค่ะวันไหลพระประแดงน่าจะเหมาะสุด
แสดงว่าคอมเมนต์ไม่ได้ทำให้โบรู้สึกแบบเครียดหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมนอ
อ่า
น่ารักดี
ยเฟล
น่ารักดีเพราะว่าตอนถ่ายก็นั่งหัวเราะกันอยู่กับพี่เจม น่ารักดีค่ะ
จริงๆเล็กว่ามันจะมองว่าแก่ก็แก่จริงนะแต่ว่าแต่ว่ามันแค่แบบอาจจะมีแบบบางบางบางมุมที่อาจจะทำให้รู้สึกว่ามัน
ก็แก่ มัน
มัน
เหมือนอยู่วันไหลพระประแดงจริงอะไรเงี้ย
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ถ่ายรูปหน่อยันะถ่ายรูปหน่อย
บ